ชมการแสดงเบิกโรงที่มีชื่อชุดว่าชุดพระคเณศประทานพรค่ะ พระคเณศหรือพระพิฆเนศนะคะ เทพเจ้าแห่งศิลปะ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เป็นเทพเจ้าผู้ขจัดอาถรรพ์และเสนียดจันไรทั้งปวง เป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งซึ่งชนชาวไทยให้ความเคารพนับถือสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ปัดเป่าความขัดข้องและอุปสรรคทั้งมวลให้สูญสิ้น ตำนานแห่งองค์พระคเณศนั้นมีหลากหลายตำนานด้วยกันค่ะ ซึ่งคล้ายคลึงกันบ้าง แตกต่างกันบ้าง ตามแต่ความศรัทธาของลัทธินั้นๆ ในวันเปิดสังคีตศาลาเพื่อประชาชนในปีนี้นั้น ทางวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี ได้จัดการแสดงเบิกโรง ชุดพระคเณศประทานพร มาแสดงเพื่อน้อมบูชาองค์พระคเณศ ขอบารมีแห่งพระองค์ ดลบันดาลให้เกิดความสิริมงคล ในกิจการงานแสดงศิลปะต่างๆ ให้สำเร็จสมตามเจตนารมณ์ ยังความสดชื่นรื่นเริง เป็นสุขแก่ประชาชนโดยทั่วไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมค่ะ
โอม นะมาคเนสายะ ข้าแต่มหาเทวะ ผู้ฤทธี เอากรีนั้นมาเป็นเกต นามะพระคเนศศิวบุตร ทรงมหุตตมะวโรดม เป็นบรมสรรพสิน แห่งศิลปะ มีมุสิกะนั้นเป็นอาจ สิทธิประสาทสรรพวิชา สุทธิมหาสรรพประสงค์ โสธิจำนงจงสารพัน เชิญพระคุณนั้นจงมาปอง เชิญพระเดชลองมาคลุม เชิญพระคุ้มพระครอง ให้พ้องชนโชคชื่น ให้เริงรื่นปรีเปรม ให้ สุขเกษมสมนึก ขออุปสรรคอันหานหึกหายเหือดสิ้น ขอสมภวินจุงมี ชี้แต่ช่องมงคล ชมแต่ผลสำเร็จ ประมวลเสร็จทุกการ ประมาณสมทุกกิจ ด้วยอำนาจเทวฤทธิ์ จุงแจ้งดังจิน สิ้น เถิด
เดชะ พระ เป็นมเหตุ มหัศจรรย์ อัน อำนวย สุขเกษม เปรมปรีดา ขจัดภัย ให้ประชา ทั่วหน้า
<laughs>
ราโมเสน องค์อับสรอมรเว แดนสวรรค์ ยินกฤดาภินิหารมหัศจรรย์ เกียรติไทย ลือเรื่อง เรื่องรู้จริง ต่างเป็นปลื้มชื่นชม สมนา โอนเลื่อนผ่านอวยพรสุนทรเสียงแจ้วจำเรียงเสียงเพลงสะดุดี ดนตรี เรื่อย ประกอบพระ ลูก แล้วลีลา เริงรำ ระบำรา ต้นกรีดรายพลอยมณี สีประสานพระพรหมน้ำทิพย์ปรุงกลสุน จากกวาลช่ำชื่น รื่นรุ่งคาน
การแสดงชุด